ดี อืม นี่มันเห็นหน้าจอใช่ไหม อืม ไม่กระตุกใช่ไหม เอ้ยสัญญาณดีอยู่ ก็มาแบบงงๆไง มาแบบงงๆงงๆไง เออไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ ต้องอยู่หออีกสักพักตังค์ไม่พอก็ โอ้โห โอ้โห เยอะ จิมมี่มาเปย์ พี่เบสบอกว่าให้ท็อปกับจิมมี่ออกให้คนละ100 <laughs> เพราะมันต้องเติม Steam 300อ่ะถึงจะได้ ไม่ได้ลงคลิปนานคนดูหายหมดแล้วแหละ ว้ายว้าย โว้โห จ่ายทูมันนี่ได้นะ <laughs> ก็ทูนั่นแหละปกติก็เติมด้วยทู อ่าฮะ อือฮึ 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 สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยวไหนๆก็ นี้นะ เปิดจอแบบปกติดีกว่า ซาสง นี่ เนี่ย ช่วงที่หมีหิวน้ำไม่ทำงาน แต่ช่องนี้ทำงาน เนี่ยมีทั้งหนังสั้น อันนี้คลิปของเพื่อนเขา แล้วก็นี่ที่ทำอยู่ตั้งนาน ที่หายไปอะ แอนิเมชัน เนี่ย แล้วก็อีกช่องหนึ่งไม่ได้ลงเลย แต่คนดูเพิ่มเอาเพิ่มเอา มาครับไม่ได้เล่นเลย พี่เบสหัวห้องไม่ค่อยว่าง อีกอย่างผมก็ไม่ค่อยว่างหน้าอย่างที่เห็น แอนิเมชัน Unturned ตอนนี้ จะกลับ มาเล่น จริงๆมีอัดคลิปเกม Unturned ไว้แล้วประมาณ 2-3 รอบอะแต่ทุกครั้งที่อัด มันไม่ได้อะ มันชอบโดนขัดอะบางทีนั่งอัดไปแล้ว10 นาทีจู่ๆเรียบร้อยธุระเข้า หรือบางที เกม Unturned map ฝรั่งเศสอะ <laughs> ไม่ลงนานนะ ไม่รู้จำได้ป่ะ 7-8 ปีอะ คือ อัดไว้แล้ว แต่บังเอิญ map มัน มีปัญหาเยอะมาก รถก็ตกเหว น้ำมันหมด ต้องว่ายน้ำไปสรุปว่ายน้ำไปว่ายน้ำมา เป็นสถานที่แบบคุมตะมันตะรังสีทั้งหมดเลย ไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ Unturned อัปเดต ใช่ เมื่อกี้เห็นอยู่ ปีหน้าทำโปรเจกต์ <laughs> แบบใหม่พี่ map บราซิล บราซิล map ใหม่เหรอ ใช่เหรอ รู้สึกเหมือนเห็นสักพักแล้วเลย อ๋อ ที่ผมเคยคิดว่าจะอัดคลิปลง แต่ไม่ได้อัด บราซิลรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่านะ หรือมันเพิ่งมาเนี่ย อันนี้เปิด stream อยู่นะ เปิด stream อยู่ อู้ RIO อ๋ออันนี้เพิ่งมาเลยนี่ ยังไม่เคยกันที ช่วงนี้ติด PUBG อยู่ เพราะมีอะไรกันไม่เยอะ <laughs> อ๋อใน Roblox เน็ตอีกอย่างที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยส่วนหนึ่ง นี่ถ้าเกิดว่าเข้า Roblox ไม่ว่าไงจะเด้งหรือเปล่านะ มีกระเช้ามีรถไฟ รูปปั้น เดี๋ยวเดือนหน้าเพิ่มแรม ตอนนี้แรมมีปัญหามาก ก็คือแรมมันเต็มยุคสมัยนี้8กิกมันไม่พอ สำหรับโน้ตบุ๊กนะสำหรับโน้ตบุ๊กแรม8กิกมันไม่พอ ถ้าเป็นคอมแบบ PC ใหญ่ๆอ่ะ มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าแต่ สเกลแรม8ในโน้ตบุ๊กนี่ <laughs> สู้ไม่ได้เลย นี่ไง Unturned มันปรับมาแล้ว Unturned มันบอกว่าต้องแรม16กิก แบบแนะนำ ก็คือ16กิก ทุกวันนี้ถึงปรับภาพสุดหรือปรับภาพต่ำยังไงมันก็อาจจะมีกระตุกบ้างเป็นเพราะแรมนี่แหละแรมมันไม่พอจริงๆถ้าเป็นโทรศัพท์อะพี่อันนั้นมันก็ เมื่อกี้ไม่เป็นไงอะ ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ชัวชัว ชัวชัว นี่แรม8 กิก เนี่ย ไอ้นี่ บอมบอม ดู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  ปัมปะปัมปัมปะปัมปัมปัม โอเคประมาณนี้ เนี่ย แรมเต็ม ต้องพวกโปรแกรมทำงานพวกนี้ต้องใช้แรมเป็นจำนวนมาก อ่ะโบเคนนะ โอเคมาละ วิธีทำก็คือแบบนี้ คุม แล้วก็ เพิ่ม สี เพิ่ม texture กดให้มัน support กัน โอเค CPU Super Volume นี่ ตั้งค่าตรงนี้ มาละ โอเค อันนี้ก็พอสวยอยู่นะ F12 เนี่ยพอเลื่อนมันจะมีเหมือนแสงแบบนี้ด้วย ดูก็ดูมือไม่เตะ เนี่ยว่างๆไม่มีอะไรทำ <laughs> ยาฮู Roblox Roblox งั้น Roblox กันดีกว่าพวกเรา <laughs> หวังว่าจะเล่นไหวหวังว่าจะเล่นไหว แบบไหนดีอะ แบบไหนดีเนาะแบบไหนดีเนาะ เดี๋ยวเพิ่ม อันนี้ก่อนนะ Windows Roblox แป้ง เอ้ามันไม่มา เอ้ามันไม่มาครับ เพิ่มใหม่เพิ่มใหม่ Windows Roblox มันไม่มา ว่าไม่มา ลบทิ้งอะ สุดท้ายก็ต้องเอาเป็น Windows ทำไมก็บอกมันจอขาว หมายความว่ายังไงอะ พอโปรแกรมอัปเดตทีมันเป็นอย่างนี้อะ นี่ Windows ก็บอก เอ้ย มันไม่มา มันไม่มา จอมันไม่มาแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งจอมันไม่มา เกมเกมเกม เกม กูบอก ไอ้บ้าเอ้ยมันไม่มาแป๊บนึงกาทิ้งก่อน ตั้งค่าใหม่ กูบอกจ้ากูบอกเกม มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้แม่ แป๊บนึงนะจ๊ะ มันไม่มาจอไม่มาจอมันไม่มา โอเค มา ถ้ากดไอ้นี่ เฮ้ยมาปกติโอเคมาแล้วมาแล้ว จอมา มาแล้วจ้า กันแบบใครดี ปราสาทชนบท มันให้ทำอะไร ประชาชน ที่เชื่อความสุขในการกลับมาของประเทศที่สวยงามครั้งหนึ่ง มีความมุ่งมั่นต่อประเพณีสามัคคีเหมือนเดิม แม้ภายใต้ความยากลำบาก ในการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป การต่อสู้อย่างต่อเนื่อง ไม่น่ากันไม่น่ากันอุตส่าห์สวยสักต่อ ยุงปะทะมนุษย์ การสวมบทบาทชายแดนไวรัส ตัวละครผมตัว สองผมสีน้ำตาล นี่ นั่นไงเดีย ไอเดีย รางตายรางตาย Yo yo what's up yo โว้ย มันชนะไป500มันบ้าเปล่า มันชอบเกมอะไรนี้นักหนานี่ โอเคไปหาซื้อของดีกว่า ซื้อปืนไว้แค่นั้นเอง ซื้อปืน ไรเฟิล เอ้ย เลิกถ่ายทอดสดเลิกถ่ายทอดสดแล้วไปอัดเกมบันเทิงดีกว่า เออน่าจะดีนะ น่าจะดีนะดีหรือเปล่าเอ่ย ไปอัดเกมบันเทิง ไปอัดเกมบันเทิงดีกว่า ถ้าได้ลงอ่ะนะถ้าได้ลง วันนี้ก็มาแบบงงๆจริงๆนั่นแหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย